<laughs> จ้า
แต่มั่งมันมันบ่ให้
มันจะแตกแหละกับกูคิดจะแตกเขาดีกว่า แล้วหนูจะเข้าไปนอนข้างในทำไมโลก ฮะ มันใช่ที่นอนไหมน่ะ ฮะเขาสวย น้ำเอามาให้กินนะน่ะ เขาเขากินน้ำกันอยู่น่ะ สวยเอ้ยคันอุ้มออกมันเข่าไปไหมนะบอล
โอ้ยไม่สนใจแต่มั่ง
เอาลองอุ้มเอามันออกก็ล่ะ
ช่วยมันที่เออมันนอน
สวย
รับไปเลยนะ
ยาน้ำแข็งมาให้นะเนี่ย ใจเทนะ สวย ให้ข้าวเจ้ากินด้วยลูกมา ให้ข้าวเจ้ากินด้วย โอ้ย กินดีๆแล้วน้ำแข็งอยู่ไหนบ่ได้ไม่ได้นี่บ่
ซื้อมา ซื้อมาห้าบาทสิบบาทแล้วสิบห้าบาทแล้ววันเนี้ย
เอานี่ กิน
อืมอย่าปากอย่าปากกูไม่ให้ใครกินกูอย่าอยู่
เอาเออ
เห็นบอก
เออ
อ่า
เออ
มันเล็กไปที่ใหญ่นี่มาให้หน่อย
สวย มันมึงก็คิดว่ามึงตัวหน่อยครั้งเนาะจะแตกกูเดี๋ยวรถอีหามึง สวย
บ่สนบ่ได้ยินบ่ได้ยินหยังทั้งสิ้นทั้งในมันเย็นมันอุ่นเฮ้ยมันเย็นน่ะดอกบ่ได้ยินอย่ามาเว้านำกะละมังมันก็บ่ได้น้อยดอกบ่อยากได้ใหม่ดอกบ่ต้องซื้อมาให้เด้อแค่นี้มันบ่ได้น้อยดอก อยู่ได้พอดีเลย
ก็กูที่ได้กินของเหลือทั้งนอกแต่บัดเนี่ยลงแซ่ไปนั่นนะสวยทำไมหนูไปลงอย่างนั้นล่ะลูกฮะฮะลงไปในกะละมังอ่ะลูกฮะ โอ้โหหนูคิดว่าหนูตัวจ่อยเหรอลูกฮะ
บ่ได้ยินแต่ว่านี่บ่ต้องมาเว้านำ
เขาเจ้า เจ้า เดี๋ยวพ่อไปเอามาให้ใหม่ เจ้าอืมมึงกับเบิงมานอนลงข้างในหน่อยสวย สวย
มันหยังก็ยังว่าอย่ามาอ่อนอัวอยากออกไปกินข้าวไว้เอาข้าวมาให้กินแหน่
เอาเอาแต่เนาะ
บ่ต้องพอฮอดเด้อนี่มันมาถึงนี่
อืม
เอ้อบ่แซ่บปานใดเว้ยแต่ว่าก็กินคือเก่าหั้นล่ะเฮ้ย
มันก็กินทิมกินกว้างแต่ไอ้นี่ไปใส่น่ะซื้อน้ำแข็งอีกแล้ว โอ้โห
หืออืมหาสำบายแต่ว่าจั่งใดนี่ว้าย เอ้า คือบ่ให้อีก เอาข้าวมากินแหน่คอบ่ฮอดเด้อนี่ อยู่ทางใต้นี่
ตายอยู่นั่นแหละอีปอบมึง
อืออิหยังวะ
สวยสวย มันอย่าคิดว่ามึงตัวใจแบบอ้วนอ้วน
ออกมากินดีๆท่านนอกกันดอกอื้อตัวคือเปียกว่ะอื้อหนักได้ปะเนี่ยออกมากินคักๆกัน เอาออกเครื่องโตกินเครื่องโต
โอ้ยอีปอบมึงเอ้ยมึงก็กินขี้ขี้คานกันเถอะเนาะเอาจุยางเว้ยหามันนี่
ข้างหนึงก็อยากกินข้าวข้างหนึงก็อยากแซ่จั่งซี้ล่ะ
ยายใส่ให้ไหม
ยายเสียมแขกเทลงเลยยายเทลงเลย
ไม่ได้น้ำจะเปียกบ้าน
เท
ยายจะให้อยู่ นี่ดิ เอาต้นนิสัย
เอาแต่ใจ
ยายจะให้อยู่ไม่ใช่ยายไม่ให้
เขียดได้ไหมดิ
อยากกินจังสันนะปาดเถอะ
โอ้เหม็นหีมานะนี่มานี่มานี่
อยากกินแต่สูเมนเหียนไปดิ
อันนี้อ่ะลูกอันนี้
ยายมาให้ใหม่แล้วเนี่ย กินดีๆ แบ่งกันกินนะทีเนี้ยเออ แบ่งกันกิน แบ่งกันกิน แบ่งกันกิน
หยุดบักขาเจ้ามึงหยุดมึงอย่ามาใกล้เด้อกูกัดเด้อกูสวบเด้
มึงก็ต้องแบ่งกันได้ไหมล่ะครูเลยได้ไหมเนี่ยข้างครูให้อีสวยครู
บักเจ้าก็อยู่เลยพอมันอยู่แล้วมันได้
เดี๋ยวกูกูขอก้อนหนึ่งยังไงดูก้อนเดียว ออกไปได้อออกไปได้กูสวบได้ไหมเอ้าผิดเสียงฮะเว้ยเรียบร้อย
ไปไกลๆนะไปไกลๆนะ
นั่นเดี๋ยวเดี๋ยวมันกินใหม่เหรอ
นี่
ไม่ได้ตั้งใจทิม
อันเดียวก็เอา ลงลงกันละมั่งล่ะล่าสุด เออถ้าแตกตั้งแต่ลงผู้เดียวมึงไงกินกินกินกันกล้ากินพวดเว้ยกินขวดพ่อขวดแม่ยังกินอยู่ผู้เดียวตั้งแต่อืมได้ให้แต่กูกินอยู่ทั้งนอกทั้งนอกก็ให้กูอันก้อนเดียวเนี่ยแซ่บเพื่อเก่าอะล่ะ
จนมันจะแตกก็ยังอะเนี่ย
เจ้าแม่มึงตัว
อืมอิ่มล่ะ อยากแซ่ซื่อนี่ล่ะ
มึงมาคิดว่าพวกเอ็นมาเหม็นนั่นเนาะหืมน้ำแข็งมีกินว่ะร้านนี้ร้านผู้ใดร้านเจติ๊กแน่ๆร้านเจติ๊กคักๆเออเหม็น
อ้าเย็นแต่ว่าถึงน้ำแข็งถึงพัดลมน้ำว้า ข้างในมันเย็นสดชื่นจังเลยค่ะ
ผ่านไปสองชั่วโมง ชั่วโมงกว่าๆแล้วแหละ มันก็ยังอยู่ที่เดิมเอาจนน้ำแข็งก็ละลายแต่มันละ มันไม่ยอมออกเลยนะมันเป็นไรเนี่ยฮะ
บ่เป็นหยังดอกแต่แค่หวงก็บ่เป็นหยังดอกบ่อยากได้ไหมดอก
กูอยากนอนทั้ง เฮ้ย เจ้าเจ้าเจ้าข้าดิมึงจะมาแอลโอ้กลุยาน